สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่พายแก้วอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ช้างอีกหลายตัวครับผม นะครับผมพ่อควานอยู่นี่นะครับ พายแก้วพายแก้วของกินแล้วพายแก้ว วันนี้มีงานท้าวเวสสุวรรณครับผม น่าจะเป็นบูชามั้งครับอยู่วัดสมานนะครับผม นะครับปู่ อยู่ช้างหลายเชือกเลยครับผม นี่แม่น้ำเพชร ครับผม อยู่ช้างหลายเชือกแล้วผม แต่ตรงนี้ย้อนแสงมากเลยครับ ครับ
สาวให้รางวัลกินนมยี่สิบบาทเร็ว
เนี่ยผมนะ
บาทที่ใช้ได้นะครับ
อันนี้เป็นสีดอนะครับช้างสีดอ ของพี่นายของเราเองนะครับผม พี่นายเราเองช้างสีดอ กินเยอะมากเลย ครับผมช่างตากล้องครับผม <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่บูชา ท้าวเวสสุวรรณครับผม ตรงนี้ก็จะมีโรงทานครับ โรงทานที่วัดสมานนะผม โรงทานที่วัดสมาน ใครอยากมากินก็มากินได้ครับผมโรงทาน อร่อยมากๆครับผม ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณตรงนู้นครับ เราจะเห็นท้าวเวสนะครับตรงนู้นครับตัวสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม โรงทานเยอะมากเลยครับผม ของโรงทาน คนเยอะมากแล้วครับวันนี้ถ้าเป็น คนตรงโรงทานครับโรงทานเขามากินโรงทานกันเต็มเลย ช้างเราก็จะอยู่ข้างในนี่ครับ ช้างมาผูกตรงนี้ครับผมทำงานตรงนี้แหละครับ มีช้างหลายเชือกแล้วผม ช้างตรงนี้จะมีสิบเชือกนะครับน่ะพี่พายแก้ว กำลังกินหญ้าแล้วผมพี่พายแก้ว พายแก้วของเรา กินเยอะมากนะพายแก้ว กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับผม <laughs> กินอย่างเดียวพี่พายแก้วเรา เนี่ยพ่อควานพ่อผมเองครับ เขาก็จะให้หญ้ากินตลอดแล้วผม พี่พายแก้วจะหิวแรงครับ <laughs> พายแก้วจุบๆเร็ว จุบไม่ได้แล้วกินแล้วจังหวะนี้กินอย่างเดียวเลย จุบไม่ได้แล้ว <laughs> ฝากติดตามช่องด้วยครับผมช่องช้างพายแก้ว กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ